ถ้ามีรองรองเท้าไปเรียนนี่ยังจะไม่ได้นะพี่บน
ทำไม
ต้องมีสมองด้วยสมองด้วยสมองด้วยต้องมีสมองด้วย แสกกลาง แสกกวางแสกกวางตุ้งนะฮะ
เกาหลีเกาหลี พี่ทนรองเท้าแบบนี้เรานั่งดูได้
ได้ดิทำไมพี่
รองเท้าหนังรองเท้าหนัง
คนละหนัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ตัอนนี้อยู่กับน้องลิลลี่ค่ะ
บ
เจ้านายครับ
ทนแฮะครับผม
โจโฟนครับผม
พวกเราอยู่ในช่องลิลลี่นิจ๊ะ Channel
เย้
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็มาซื้อชุดนักศึกษา
อ่า
เพื่อที่จะทำการเรียนต่อ
เรียน
ว้าวเรียนต่อด้วย
เรียนต่อ
เราได้เรียนแล้ว
อ่ะ
อือหือพ่อแม่คือจะไม่ผิดหวังแล้วคือจะไม่ได้ส่งเขาเรียกว่า
ไม่ผิดหวังเลย
เราได้เรียนแล้ว
อะไรนะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวว่าเจอเจอเจอครูนะ
เรียน
อ๋อนั่นมันทุเรียน
อ๋อทุเรียน
นี่
โอ้โห
ทุเรียนเรียนเก่งด้วยนะ
เฮ้ย
ทำไมเกรด เอ เกรด เอ เกรด เอ
โอ้ยเกรดเอแพรวพราว
อ่ะ วันเนี้ยมามามาซื้อที่ตลาดไงเป็นชุดนักศึกษา
อ่า
เอ่อที่ที่นี่น่ะเป็นที่ที่รู้จักของคนทุ่งสง
อ่า
เพราะว่าตอนเช้าหรือว่าตอนหัวรุ่งอ่ะเขาจะมาซื้อของเพื่อที่จะเอาไปทำกับข้าวกัน
ของสด
ของสดเยอะมาก
อืม
ชั้นสองอ่ะมันจะมีสำหรับแบบเป็นชุดนักเรียนชุดนักศึกษา นักศึกษาหลาย ๆ คนก็จะมาซื้อที่นี่พี่เจนนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ว้าว
แล้วก็รวมถึงพวกเราวันนี้ด้วย
พวกเราวันนี้ด้วยเพราะวันนี้พวกเราได้เรียนต่อแล้ว
พูดเหมือนแบบโอ้โห
พูดเหมือนเราไม่ได้เรียน
ไม่ใช่ก็คือหนูเพิ่งจบม หก กับพี่ทนไง ก็คือพวกเราจะเรียนต่อแล้วก็พวกพี่ก็เรียนพร้อมพวกเรา
อ่า
ก็คือปีหนึ่งนะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้หรือเอสเทคบ้านเรานั่นเองนะคะ คณะศึกษาศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐศาสตร์
ครับผม
โอเคสำหรับช่วงนี้ก็ได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะไปเริ่มซื้อกันแล้วนะคะ คือจริงๆที่นี่อ่ะมันเป็นที่รู้จัก ในนามลาดซ่องชัน แล้วก็พอหนูถามพี่เจนว่า ซื้อซื้อที่ไหนอ่ะพี่เจนก็บอกว่าไปที่ลาดลาดซ่องชันถึงอายุชันซ่อง คือทุกชุดที่พี่เจนใส่เรียนมหาลัยนะทุกคนพี่เจนมาซื้อที่นี่หมดเลย และก็เป็นหนูนี่แหละที่ไปเพื่อนพี่เจนแต่หนูจำไม่ได้ว่าพี่เจนซื้อที่ไหนไง
ครับพูดอะไรถึงพี่เจนหน่อยครับผม
ก็รักครับผมรักครับผม มันจะเลื่อนมันไม่เลื่อน เอาเลื่อนไปเองแล้วเนี่ย
บันไดเลื่อนแต่ไม่เลื่อน
ก็นะคะอันนี้คือบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อน
แต่ไม่เลื่อน
ถ้า สมมุติถ้าคลิปนี้ถึงสิบล้านวิวนี่ผมจะเอาเงินที่ได้นี่คือมาซ่อมมันอันนี้ให้ให้เลยนะ อ๋อไม่เหรอ ตอนนี้เราได้ถึงร้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะซื้อได้หรือว่าไม่ได้นะครับผมไปกันเลยครับผมก็จะมีพวกช็อปพอกระเช้าหรือว่าเป็นคนละร้านกันตรงนี้
ตอนนี้ก็ถึงร้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เจอชุดแล้วนะครับแต่ว่าดูก่อนว่าเราจะใส่แบบไหนนะครับทุกคน
อ่าฮะ อ่าฮะ
นี่แบบนี้ก็ดีนะ
เฮ้ยนั่นกระโปรง เจ้านายอยากใส่หรือเปล่าเนี่ย
อ้าวนี่เฮ้ยอยากใส่เองหรือเปล่า
เฮ้ยโอเค
นักนักเรียนญี่ปุ่นไง
นักเรียนญี่ปุ่นเอาเก็บเถอะ สื้อผมประมาณเบอร์ศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดสามสองสาม
เฮ้ย มันเบอร์โทรมันเบอร์โทรมันเบอร์โทร
ตอนนี้ก็เป็นปัญหามากนะครับผมเราจะเลือกสีไหนนะครับระหว่างสีนี้กับ
ใช่ สีนี้ครับ
เออทุกคนดูความต่างแบบไหนมันดีกว่ากันนะครับ
อ่ะฮะ
เอาที่เป็ดตัวหนึ่งยี่สิบตัวหนึ่งคนเรียนก็
แต่ถ้ามองมองในอีกมุมคือฝั่งนี้จะเป็นแนวแบบเด็กกรุงเทพเขาใส่กันอ่ะผมว่านะแต่นี้ก็เป็นเหมือนเด็กแบบที่แบบมหาลัยจริงๆอ่ะอาจจะเรียนจะมีตราจะมีอะไรเงี้ยด้วย
เขามาใส่กันเยอะ คิดหนักมากเลยดูหันไปดูเจ้านาย
อันนี้คือใส่แบบเกือบเต็มรูปแบบนะครับแต่อาจจะเหลือรองเท้าหรือว่าอะไร
นี่เกือบเกือบมีรองเท้านี่ไปเรียนแล้วครับคนนี้
<laughs> ถ้ามีรองรองเท้าไปเรียนนี่ยังยังไม่ได้นะพี่บน
ทำไม
ต้องมีสมองด้วยสมองด้วยสมองด้วยต้องมีสมองด้วย
ตอนนี้เป็นที่รองนะครับมันจะปลอดภัยนะครับจะไม่มีใครเห็นเราเลยเวลาเราลองชุด
เฮ้ย จะเปิดทำไมแล้วเนี่ย
ปกติแม่ซื้อให้ลิลลี่ทุกปีนะ ปีนี้เป็นสาวแล้วเลยไม่ต้องซื้อ
โอ้ย
ตอนนี้ก็คือเราก็คือเกือบทุกอย่างคือดีแล้วครับตอนนี้คือติดปัญหาตรงที่ทรงผมเรามาดูกันว่าผมจะทำทรงผมแบบไหนนะครับคอมเมนต์หนึ่งสองสามกันนะครับทรงผมแรก ทรงผมประจำตัวครับผมหลักเลยผมที่สอง แสกกลาง แสกกวางแสกกวางตุ้งนะฮะ
เกาหลีเกาหลี
รายกลางมันเด็กเกาหลีนะ
ทรง นะฮะทรงที่สามมาจีจ้าสปาเปียสนะครับผมทรงนี้เลยนะฮะปัดปีมาฝั่งนี้
โอ้โห
ให้ทุกคนเลือกเอาเลยครับหนึ่งสองสามชอบทรงไหนฮะ
เหมือนไก่เลยทรงเนี้ยไก่เลยทรงเนี้ยไก่เลยทรง
ไหน ไหน
เอาดูหน่อย
เนี้ย
ไม่ใช่คน
ก็ก็ทำได้นี่อีกเก้าเลย เอ้ยเหมือนมาก
เหมือน
อันนี้ผมก็รู้ว่าเหมาะใครที่สุดครับเกงตัวนี้
นี่เลยครับ
ติว
เดียว
แล้วก็ติว
ดูทำทำงี้ทำงี้
นี่
ทำงี้นี่ทำงี้ยกแบบนี้ลองดูดูเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะเอ๊ะ
เครื่องเทาอะไรครับเนี่ย ไม่ใช่
เอาเอาไหมเนี่ยซื้อให้
อย่าบอกนะว่าสนใจ
หยอกหยอกหยอกอ่าเอา
เฮ้ย
มันก็สวยนะมันเหมือนบ็อกเซอร์เลย
เอากล้องไปคืนตากล้อง
ทำไมใส่แบบนี้อ่ะ
ก็ไปฉี่
เป็นชายแท้ป่ะ
ไปฉี่
ชายแท้ไหมเนี่ยชายแท้เล็บเจียวไหม ชายแท้เล็บเจลแล้วก็ใส่คอนแทคใส่คอนแทคใส่คอนแทค
ตอนนี้ก็ซื้อเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตามมาเราจะไปซื้อถุงเอ่อรองเท้ากันต่อนะครับ
พี่ทน
รองเท้าแบบนี้เรานั่งดูได้ เลยดิ
ทำไมพี่
รองเท้าหนังรองเท้าหนัง
คนละหนัง
ตอนนี้ก็
ไม่วันนี้เราได้อะไรกันบ้าง เสื้อ
กางเกง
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 รองเท้า
รองเท้า
เน็กไท
เนคไท
เนคไทขัดเข็มขัด
เข็มขัดสิ่งที่เรายังไม่ซื้อคือ
อะไร
ชุดพละเข็ม
โอ้โห
แล้วก็กระดุม
นี่ขนาดไม่ซื้อนะเข้า
ต้องไปซื้อที่มหาลัย
เข้าเนื้อจังเลย เข้าเนื้อจังเลย เข้าเนื้อจังเลยเนี่ย
เขาเรียกว่าการศึกษาคือการลงทุน
อ่า
อื ม
แต่ละคนหมดงบกันไปเท่าไหร่
น้องโทนครับ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม
เย่
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบบาท
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทครับผม
อ่าตอนนี้ก็คือยัง
ยัง
ยังจ่ายกันไม่เสร็จนะ
ยังจ่ายไม่เสร็จ
อย่างที่บอกก็คือยังยังมีกระดุม
อ่า
อืม
เข็ม
อ่า
อ่า
เข็มขัดอ่า
อ่า
หัวเข็มขัดชุดพละ
อ่า
อ่า
อ่านี่คือเรายังยังไม่เสร็จอีก
อ่า
ยัง
เฮ้ย
โอ้โห
โอเค
มุกกบเกลื่อน
แก้เขินไปหนึ่ง
<laughs>
โหมึงอย่าหัวเราะปลอมดิ
เมนปากอ่ะ โอเคเราก็ยังจ่ายกันไม่เสร็จนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะแบบมาบอกคร่าวๆว่าเราได้อะไรไปบ้างอยากให้ทุกคนมาดูว่าวันนี้เรามาซื้อเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นนะคะยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะคะเออ
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ อยากดูคลิปอะไรจากพวกเราสี่คน
อ่า
ก็คอมเมนต์กันได้เหมือนกัน
คอมเมนต์บอกได้เลย
ว้าว
ครับผมส่วนวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือ
เสียตังค์
เรื่องตังค์นี่แหละ
จ้ะ
ได้เสียตังค์นะคะแล้วก็ได้ชุดนักศึกษานะคะแล้วก็ได้ได้มาที่นี่พี่อยากจะบอกทุกคนว่าที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยโด่งดังมาก
ครับ อืม
อืม
ก็คืออยากให้คนทุกคนหรือว่าคนรุ่นใหม่นู่นนี่นั่นที่อยากมาซื้อของไม่ว่าจะเป็นรองเท้าชุดนักเรียนชุดนักศึกษาหรือว่าเสื้อผ้าอย่างอื่นที่นี่มีหมด
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่ตลาดนัดสองชั้น
อืมตลาดนัดสองชั้น
หรือว่าตลาดสดเทศบาลทุ่งสงนั่นเองยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
ไปก่อน
เย้
สวัสดีครับ